สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ฟ้าจะมาสอนแต่งหน้าทำผมไปงานแต่งงานแบบง่ายๆนะคะ เริ่มจากการลงรองพื้นกันก่อนนะคะ ฟ้าใช้รองพื้นชาแนลนะคะ คู่กับฟองน้ำ แล้วก็ finish look ที่ได้ของผิวอันนี้มันจะเป็นแบบกึ่ง matte กึ่งซาตินค่ะ รองพื้นเสร็จแล้วนะ เราก็มาต่อที่คอนซีลเลอร์เลย ก็ยังเป็นของชาแนลเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้มันจะค่อนข้างปกปิดแบบ light นะคะ ก็จะได้ลุคที่แบบผิวเป็นผิวค่ะ ก็โบกไปตรงบริเวณที่เราอยากปกปิดนะคะ อย่างฟ้ารู้สึกว่าฟ้าอยากให้ช่วงแก้มมันติดทนนิดนึง ฟ้าก็จะลงช่วงแก้มเพิ่มด้วยหน่อยนึงค่ะ มาเสร็จแล้วเรามาเหลาหน้ากันนะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัว Fenty Beauty ค่ะ สีมอคค่านะคะ ก็ทาไปตามตำแหน่งแบบที่ฟ้าทาเลยนะคะ เป็นการจัดกรอบหน้าค่ะ ให้จมูกมันดูโด่งขึ้นมา แล้วก็จมูกดูพุ่ง ส่วนตรงโหนกอย่าเอาไปไว้ล่างๆนะ ให้แบบเฉียงขึ้นข้างบนเยอะๆหน่อย เพราะว่าถ้าลงมาล่างๆแก้มมันจะดูย้อย ให้มันสูงไว้ มันจะได้เหมือนแบบยกหน้าขึ้นมา ส่วนตรงคางนะคะ ให้ว่าเวลาถ่ายรูปเนี่ย มันจะเป็นกรอบหน้าที่ชัดเจน เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เริ่มเบนได้เลย แล้วก็เกลี่ยอย่าให้มันแบบเลยบริเวณที่เราลงไว้นะ ให้มันอยู่ในตรงบริเวณที่เราลงไว้แหละ ให้มันเป็นเงาเฉยๆ ค่อยๆเกลี่ยด้วยความละมุนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวหน้ามันจะเสียทรงนะคะ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นแบบทางม้าลายดำปืดๆอะ ค่อยๆทำไป ต่อไปนะ ฟ้าจะใช้ตัว Liquid Lipstick นะคะ ทาเข้าไปตรง inner ของปากนะ แล้วก็อันเนี้ยมันดีมากตรงที่ว่าเหมือนมันจะเป็นรองพื้นและอันเนี้ยคือทาทั้งวันไม่หลุดนะจ๊ะ ฟ้าก็เลยจะชอบทาไว้ก่อนก่อนที่ฟ้าจะทาลิปสติกอีกทีนึง แล้วก็ทาตรงแก้มกับจมูกด้วย ให้มันดูแบบ มันจะได้ไม่หลุดเวลาทาพวก blush on ที่เป็นเนื้อฝุ่น on top เนี่ย วันนี้ก็เลยจะทำเป็นแบบความครีมก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาลงฝุ่นทีหลังนะคะ ก็ค่อยเกลี่ยไปนะคะ ใช้มือนี่แหละง่ายๆ จบเร็วดี ใครหาซื้ออะไรไม่ได้ก็เอาของที่บ้านที่มันสีใกล้เคียงมาป้ายนะ อันนี้ฟ้าแอบเติมจมูกนิดนึงพุ่งไม่พอ งานครีม base ทุกอย่างจบไปแล้ว เรามาเริ่มงานฝุ่นนะคะ เริ่มจากตัวนี้เลย Chanel นะคะ เป็นคล้ายๆ translucent ค่ะ ฟ้าใช้สีเบอร์ 20 นะ ให้แบบหน้ามันไม่มัน มันจะได้ทำอย่างอื่นต่อได้ โอเค เรามาจัดกรอบหน้ากันต่อนะ ก็คือใช้ตัวนาตาชานะคะ ไปตรงซอกจมูกนะคะ ให้จมูกมันพุ่ง เพราะเมื่อกี้พอใส่ฝุ่นเข้ามาแล้วมันอาจจะหลบไปบ้าง อยากให้มันชัดๆก็ต้องอันนี้แหละ ปาดเข้าไป มาเริ่มทำคิ้วกันดีกว่านะ มงกุฎของใบหน้านะคะ ฟ้าใช้ Chanel ค่ะ สี 01 Light นะคะ คือชอบสีเนี้ยเพราะมันเข้ากับสีผมพอดีนะคะ แล้วก็เนี่ยวาดใช่ไหม พอเป็นโครงเสร็จแล้ว เราก็จะเอาตัว Anastasia Brow Pen เนี่ยมาต่อหางต่อ เพราะว่าข้างหลังคิ้วฟ้ามันไม่มีขน ดังนั้นอ่ะ พอเอาตัวเมจิกอย่างเงี้ยมาป้ายมันก็จะอยู่ทนขึ้นค่ะ แล้วก็วาดไปนะ เติมหางไปให้คมสะใจแบบที่เราอยากได้นะคะ แล้วข้อดีของเมจิกอ่ะมันจะเหมือนเป็นเส้นเส้นขน เสร็จแล้วเราก็ทำความสะอาดตรงไหนที่เรารู้สึกไม่พอไม่ละมุนเช็ดให้มันชัดขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาปัดด้วย brow gel ต่อเลย สี 360 นะคะ คือฟ้าไม่ค่อยมีขนคิ้ว ก็จะพยายามปัดตรงหัวคิ้วให้มันขึ้นๆ แต่คือมันก็ไม่ค่อยขึ้นหรอก มันไม่มีขนเลย ก็ปัดให้มันตั้งที่สุดเท่าที่จะตั้งได้แหละ ก็ประมาณนี้ค่ะคิ้วฟ้านะคะ ต่อมาเรามาเขียนตากันดีกว่าด้วยอายไลเนอร์นะ ฟ้าใช้ MAC 24 Hour Liner นะคะ ตัวนี้เป็นแท่งที่ 6 แล้วก่อนหน้านี้ฟ้าจะใช้สีน้ำตาลของ Kat Von D แล้วก็ไม่รู้ยังไงอะกลับมาชอบสีดำก็เลยใช้อันนี้ ตัวฟ้าจะเขียนตาตรงตั้งแต่กลางตาถึงหางตานะคะ เพราะว่าตาฟ้าชั้นตามันเล็ก ถ้าเกิดเขียนทางตา ตามันจะตี่ลงนะคะ ก็จะแบบให้ชอบให้หางมันยาวๆ แล้วก็แหลมๆนะ ให้ตามันเหมือนแมว ประมาณนี้ค่ะ ส่วนขนตาวันนี้ฟ้าไม่ทำอะไรนะคะ เพราะฟ้าไปต่อขนตามาแล้วก็ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลย ต่อไปเรามาเก็บรายละเอียดพวกแบบเม็ดสิว เม็ดสีผิวที่แบบกระดำกระด่างก็แปะไว้ก่อนแล้วก็ทิ้งไว้เลย ให้มันแห้งเดี๋ยวค่อยมาเกลี่ย อ่ะตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ ต่อไปเรามาปัดแก้มกันนะคะ ฟ้าจะใช้นี่เลย สีส้มนะคะ ส้มอ่อนนะคะ ปัดเฉียงขึ้นไปนะคะ ให้มันแบบเฉียงเลยตาขึ้นไปอะ เพราะว่าหน้าฟ้ากลมใช่ไหม พอเฉียงขึ้นไปแล้วหน้ามันจะดูแบบเรียวๆ แล้วก็ผสมอีก2สีนะคะ ตรงกลมๆของแก้มให้มันดูน่ารักน่ารัก ต่อไปมาแต่งตากันนะคะ ใช้ของวทานิกานะคะ จะเป็น palette สายฝอนะ ใช้สีตามนั้นเลย ก่อนอื่นน่ะ ก็จะคัดตรงหางตาก่อน แล้วก็ตรงเบ้าหน้าตานิดนึง ให้มันแบบตามันเป็นกรอบขึ้นมาว่าเหมือนมันป่องๆตรงกลาง ตามันจะได้ดูเหมือนลูกแมวเนาะ ก็ค่อยๆเกลี่ยไปค่ะ ต่อไปนะจะใช้สีน้ำตาล matte นะคะ มาทาบริเวณเหนือตรงอายไลเนอร์นะ ให้มันดูฟุ้งๆเหมือนมันต่อกันนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้มันฟุ้งๆ เสร็จแล้วก็เอาตัว shimmer มาต่อแถวๆหางตาให้มันเชื่อมกันนะคะ กับตอนแรก คือตาฟ้าส่วนมากจะต้องแบบมีติด shimmer ถ้าไม่มีติด shimmer เลยอะไม่รอด แล้วก็สีทองนะคะ ไว้ตรงกลางตาเลยให้ตามันพอปขึ้นมาค่ะเสร็จแล้วเราก็มาทำตาล่างกันบ้างนะคะ เพื่อให้ตามันดูยาวขึ้น แล้วฟ้าก็จะเขียนตรงหางตานะ ให้มันเชื่อมกับอายไลเนอร์ เสร็จแล้วก็เอาตรงหัวตาเป็นสีที่อ่อนที่สุด สีทองๆนะ แล้วซึ่งอันนี้มันเลิศมาก คือมันตามันจะพอปออกมาเลย แล้วก็ตรงกลางตาเอาตัว glitter อีกตัวมาต่อให้มันเชื่อมกัน เป็นทางเดียวกัน ไม่งั้นมันจะแบบหลุดๆ แล้วตรงไหนที่รู้สึกยังไม่พอก็คือ blend นะคะ เสร็จแล้วจ้า ก็งานตาที่ได้จะประมาณนี้นะคะ ฉ่ำๆหน่อย งานกลางคืนจะพลาดไม่ได้เลยนะ ก็คือตัวไฮไลท์ฟ้าใช้ของ Hourglass นะคะ ก็จะทาไว้ตรงโหนกแก้มแล้วก็ตรงจมูกนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยฟ้าขอใช้ไอ้ตัวสีอ่อนที่สุดของตัว 3CE นะคะ มาต่อตรงคิ้วค่ะ ให้แบบเก็บงานให้มันสะอาดขึ้น แล้วก็ทาลิปจ้า หน้าก็เกือบเสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเรามา contour ครั้งสุดท้ายเก็บกรอบหน้ากันนะคะ ก็ใช้ palette ของ 3CA เลยคือสีมันจะเป็นธรรมชาติมากแล้วก็สีอ่อนนะ งานเก้านะคะ ก็จัดกรอบไปค่ะ แล้วก็เก็บงานนะ ไอ้ตรงที่ทาคอนซีลเลอร์ไว้ก็ blend ซะ แต่ตอนนี้ผมฟ้ายังไม่แห้งนะ เดี๋ยวฟ้าไดร์ก่อน ก็จะใช้ตัว Dyson นะคะ เพราะว่าไดร์แล้วมันก็จะตรงแล้วก็แห้งเร็วค่ะ เดี๋ยวฉีดสเปรย์พวกแบบ detangle นิดนึงนะคะ ให้หัวมันหอมขึ้นนะคะ เพราะเวลาไปงานอะความกลิ่นอะคือสำคัญมาก ก็ไดร์ไปเรื่อยๆจนมันแห้งเลยนะคะ คือวันนี้ฟ้าไม่ได้กะทำอะไรมากกะแค่ว่าจะทำให้ปลายมันม้วนๆโดยใช้เครื่องหนีบนะคะ แต่คือก่อนจะใช้เครื่องหนีบอะผมมันต้องแห้งไม่งั้นผมมันจะไหม้นะคะ นี่เครื่องหนีบนะจ๊ะ หนีบเฉพาะตรงปลายค่ะ แต่จริงๆอ่ะคือใช้ไอ้ตัวหวีเมื่อกี้ใช่ไหม มันจะดูผมฟูๆหนาๆอยู่แล้ว เสร็จแล้วเรามาจัดปลายให้มันเป็นแบบ C curve หน่อย ก็คือจบละ ง่ายมาก เสร็จแล้วจ้าไปเปลี่ยนชุดกัน เพราะงานกลางคืนมันเป็นแบบชุดพวกโชว์ผิวใช่ไหม เราก็จะทาแบบ oil glitter ของ Tom Ford นะ ซึ่งอันเนี้ยหอมมากๆนะคะ เดินไปไหนมาไหนอะรับรองคนได้กลิ่นชัวร์จ้า เสร็จแล้วนะคะ ลุคของวันนี้นะคะ ง่ายๆจ้า อ้อลืมบอกคอนแทคเลนส์วันนี้เป็นสีเขียวของ Olens นะคะ เป็นแบบ one day ค่ะ ค่ะ ยังไงเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ฟ้าไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ